สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวดีเรื่องเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งข่าวดีล่าสุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากนะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับเพราะว่าจะได้เงินแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าทางคลังก็เตรียมงบประมาณไว้นะครับ 2.3 หมื่นล้าน เพื่อจะเตรียมโอนให้กับผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการทั่วประเทศนะครับเงินก้อนนี้ก็จะกันไว้ให้โอนให้ผู้สูงอายุและผู้พิการทั้งหมด 3 เดือนนะครับก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 2566 ก็จะได้เงินกันแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมในรายละเอียดกันได้เลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ กลุ่มเปราะบางก็เฮได้เลยนะครับเมื่อคลังก็ได้เตรียมงบประมาณไว้ถึง 2.3 หมื่นล้านบาทนะครับเพื่อเตรียมโอนให้ผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการถึง 3 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 256 เลยทีเดียวนะครับก็เป็นข่าวจากหนังสือพิมพ์ Manager ออนไลน์นะครับวันที่ 30 มิถุนายน 256 นะครับ งวดสุดท้ายรัฐบาลลุงแล้วนะครับโอน 3 เดือนรวด 1.8 หมื่นล้านบาทเบี้ยยังชีพคนชราพิการเอดส์นับ 10 ล้านคนนะครับงวดสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วนะครับเตรียมโอนเงิน 3 เดือนรวดนะครับเบี้ยยังชีพคนชราพิการเอดส์งบปี 66 ไตรมาสสุดท้าย 1.8 หมื่นล้านนะครับสำหรับ 1.8 หมื่นล้านนี้ก็สำหรับผู้สูงอายุนะครับงบนี้หลังจ่ายครบแล้ว 4 งวด 5.1 หมื่นล้านบาทเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุลง 7,547 อปทนะครับเป้าหมาย 9.2 ล้านรายเบี้ยยังชีพคนพิการเอดส์ให้กับ 7,540 อปทเป้าหมาย 1.8 ล้านคนแล้วก็ 90,000 คนนะครับ วันที่ 30 มิถุนายนนะครับรายงานข่าวจากกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยเมื่อเร็วๆนี้นะครับนายสิริพันธ์รองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับลงนามในหนังสือด่วนแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทนะครับผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศเพื่อแจ้งการโอนเงินจัดสรรงบประมาณรายจ่ายปี 256 นะครับเงินอุดหนุนทั่วไปประจำปีงบประมาณ 256 เป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพคนพิการแล้วก็เบี้ยผู้ป่วยเอดส์นะครับงวดที่ 4 3 เดือนตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน 256 นะครับวงเงิน 18,600 กว่าล้านบาทนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับเงินอุดหนุนโครงการสร้างหลักประกันรายได้แก่ผู้สูงอายุหรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะครับให้กับ 7,547 อปทนะครับเป้าหมาย9 ล้าน2แสนรายนะครับวงเงินรวมกว่า 18 ล้านบาทอันนี้เฉพาะวงเงินของผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เงินอุดหนุนโครงการสนับสนุนเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคมให้แก่ผู้พิการหรือทุพพลภาพนะครับก็คือเบี้ยยังชีพคนพิการนั่นเองนะครับให้กับ 7,540 อปทเป้าหมาย1,800,000 กว่ารายนะครับวงเงินรวมกว่า 4,000 กว่าล้านบาทนะครับ และเงินอุดหนุนโครงการสนับสนุนจัดการสวัสดิการทางสังคมนะครับก็เป็นเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์นะครับให้กับ 7,540 อบทเป้าหมาย 79,000 กว่ารายนะครับวงเงินรวมกว่า 100 กว่าล้านบาทนะครับสำหรับเงินอุดหนุนทั่วไปทั้ง 3 รายการนะครับกรมบัญชีกลางจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการจ่ายเบี้ยยังชีพโดยตรงแทนอปทนะครับโดยได้ซักซ้อมแนวทางการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 เงินอุดหนุนทั่วไปเงินอุดหนุนสำหรับทั้ง 3 โครงการแล้วนะครับทั้งนี้นะครับเฉพาะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 ถูกจัดสรรในงวดที่ 3 นะครับเดือนมีนาคมกว่า 17,000 ล้านบาทนะครับและก็มิถุนายน 256 ได้จัดสรรให้กับผู้สูงอายุกว่า 8,600,000 กว่ารายนะครับวงเงินกว่า280 กว่าล้านบาทนะครับเพิ่มเติมมิถุนายน 256 วงเงินกว่า 800,000 กว่าบาทนะครับใน 43 จังหวัดขณะที่งวดที่ 2 นะครับ 3 เดือนตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม 256 ได้จัดสรรให้กับผู้สูงอายุกว่า 17,000 ล้านบาทนะครับขณะที่งวดแรกตุลาคมถึงธันวาคม 256 ก็ได้จัดสรรให้กับผู้สูงอายุ 17,000 กว่าล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับให้กับผู้สูงอายุกว่า 8,700,000 รายนะครับก็สำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน 256 ทั้งหมด 3 เดือนผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการนะครับจะได้รับเงินแน่นอนนะครับก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสุญญากาศของการเมืองนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็รอตั้งรัฐบาลใหม่นะครับดังนั้นรัฐบาลที่จะผ่านไปก็อนุมัติงบจำนวนนี้ไว้ให้นะครับดังนั้นผู้สูงอายุก็จะได้รับเงินอย่างแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใดนะครับโดยผู้สูงอายุนะครับจะได้รับเงินตั้งแต่ 600 จนถึง 1,000 บาทนะครับแล้วก็เงินเด็กก็รับอยู่ 600 บาทและผู้พิการนะครับก็รับตั้งแต่ 800 จนถึง 1,000 บาทนะครับ ส่วนเงินเยียวยาของรัฐบาลใหม่นะครับก็ต้องลุ้นให้ก้าวไกลตั้งรัฐบาลให้สำเร็จก่อนนะครับซึ่งทางก้าวไกลประกาศว่าจะเพิ่มเงินเยียวยาให้กลุ่มนี้ทันทีนะครับหากตั้งรัฐบาลสำเร็จโดยจะมีการเพิ่มเงินให้กลุ่มต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับแผนงานรัฐบาลก้าวไกล1ปีแรกนะครับก็จะมีเงินงบประมาณถึง 250,000 ล้านบาทนะครับโดยไม่ต้องกู้เพิ่มเลยก็จะนำเงินส่วนนี้นะครับมาทำสวัสดิการสำหรับประชาชนนะครับ 150,000 ล้านบาทดังต่อไปนี้นะครับสำหรับรายการแรกนะครับก็จะเป็นของขวัญเด็กแรกเกิดทุกคนนะครับ 3,000 บาทต่อเดือนงบประมาณ 2,100 ล้านบาทนะครับโดยจะเป็นการแจกคูปองจำนวน 3,000 บาทให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับนำไปซื้อสินค้าอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อเด็กแรกเกิดนะครับ แล้วก็เงินเด็กเล็กนะครับจะเพิ่มเป็น 1,200 บาทต่อเดือนงบประมาณ 32,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะขึ้นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับเป็น 1,200 บาทต่อเดือนงบประมาณ 100,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะปรับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการนะครับเป็น 1,200 บาทแบบถ้วนหน้าทุกคนนะครับ ส่วนเงินบำนาญนะครับเดือนละ 3,000 บาทของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนั้นทางด้านก้าวไกลก็ชี้แจงไว้ดังนี้นะครับ โดยจะให้เงินเดือนผู้สูงวัยนะครับเดือนละ 3,000 บาทแล้วก็สร้างระบบดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะครับจะเป็นการเพิ่มเงินให้ผู้สูงวัยนะครับเป็นอัตราเดียวแบบถ้วนหน้านะครับเดือนละ 3,000 บาทภายใน 4 ปีนะครับหรือจะได้รับเงิน 3,000 บาทในปี 2570 นะครับถ้านับจากปีนี้ไปเพื่อให้ผู้สูงอายุนะครับมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพแล้วก็มีความมั่นคงทางการเงินเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่รัฐบาลมีการจัดสรรเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทนะครับก็สำหรับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เด็กนะครับในช่วงที่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่นี้ก็ได้เงินกันแน่นอนนะครับโดยรัฐบาลนะครับชุดล่าสุดก็ได้เตรียมงบประมาณไว้ถึง3เดือนนะครับเพื่อจะเอาเงินชุดนี้นะครับมาจ่ายให้กับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับยังไงก็ได้รับเงินกันแน่นอนนะครับ ก็สำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับยังไงก็ต้องหวังเงินเบี้ยยังชีพเดือนละ 3,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับตามนโยบายหาเสียงของว่าที่รัฐบาลชุดใหม่นะครับซึ่งหากได้เงินเดือนละ 3,000 นะครับแน่นอนว่าผู้สูงอายุนะครับก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับก็คิดเห็นกันอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารสาระดีๆที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ